สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ JC Store ค่ะ รายการที่หยิบสินค้าในคลังของ J&C นับหมื่นรายการมาแนะนำกันอีกเช่นเคยกับพนักงานส้มค่ะ วันนี้มีความพิเศษค่ะสำหรับเหล่าสมาชิกของ Joy and Coin Corporation มาฝากกันนะคะ อย่างที่บอกว่าใครที่เป็นแฟนๆ หรือว่าทานอยู่แล้วในการดูแลสุขภาพนั่นคือ ยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงนั่นเองค่ะ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ตัวลูกนะคะ นั่นคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโหย่งหมิง อันนี้เป็นรูปแบบของแคปซูลคืออย่างนี้มีความแตกต่างกันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับยาน้ำสมุนไพรหยกเหิงเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของน้ำนะคะ เป็นสมุนไพรที่เป็นสมุนไพรจีนกว่า 30 ชนิดเลย แต่ว่าถ้าเป็นโหย่งหมิงเนี่ยโหย่งหมิงจะเป็นรูปแบบของแคปซูล เอาเป็นว่าใครสะดวกแบบไหนก็ทานแบบนั้นได้ แต่วันนี้เนี่ยโหย่งหมิงค่ะ จริงๆแล้วน่าจะตอบโจทย์นะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบกินรูปแบบของน้ำหรือว่าบางทีเนี่ยถ้าเราจะพกโหย่งหมิงไปอาจจะพกพาไม่สะดวกโหย่งหมิงจะตอบโจทย์สำหรับใครที่เดินทางบ่อยๆ หรือบางทีขี้ลืมค่ะ สามารถที่จะใส่แคปซูลลงไปในกระเป๋าได้ หรือว่าพกในรูปแบบของกล่องไปได้ค่ะง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนี่เลย หยิบให้ดูค่ะ นี่เป็นน้องใหม่ไฟแรงค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโหย่งหมิง 30 แคปซูล ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูแลสุขภาพค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะคุณผู้ชมค่ะในการบำรุงร่างกายนะคะ ด้วย ยาสมุนไพรจีนนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่ามีคุณภาพมากๆทั้งบำรุงร่างกายบรรเทาอาการปวดเมื่อยส่วนต่างๆของร่างกาย ปรับนะคะทั้งสภาพภายในร่างกายด้วย แล้วก็เสริมภูมิต้านทานต่างๆของร่างกายให้แข็งแรง มีต้นกำเนิดค่ะมาจากตำรับยาจีนโบราณนะคะ ของหมอยาจีนผู้หนึ่งค่ะในสมัยราชวงศ์ฮั่นนะคะแล้วก็เป็นตัวยาชนิดเดียวกับยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงค่ะ ซึ่งเป็นสมุนไพรจีนกว่า 30 ชนิดนะคะซึ่งข้างกล่องเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะมีการระบุเอาไว้ว่าส่วนประกอบส่วนผสมที่สำคัญ1แคปซูลมีอะไรบ้าง ก็จะมีสารสกัดมาจากถังเช่าจากตังกุยเห็ดลิ้นจือโสมแล้วก็เก๋ากี้ ทุกอย่างที่เป็นส่วนประกอบเห็นไหมคะว่าเป็นสมุนไพรล้วนๆด้วยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยรับรองว่าแต่ละตัวคุณต้องรู้ว่ามันมีคุณภาพอยู่แล้วอะแต่ว่าสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโหย่งหมิงตัวนี้ มีความพิเศษที่แตกต่างจากหยงเหิงก็คือว่าเขาจะใส่เป็นสมุนไพรไทยที่ช่วยในการควบคุมและก็ดูแลนะคะน้ำหนักเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่รู้สึกว่าสุขภาพก็อยากแข็งแรง แต่ว่าอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถเลือกได้ อยากจะดูแลรูปร่างนะคะ ให ไม่ผอมให้ไม่อ้วนเกินไปลองดูค่ะโหย่งหมิงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยเขาบอกว่าโหย่งหมิงเนี่ยทานง่ายพกพาสะดวกอย่างที่บอกว่าตอบโจทย์ทุกคนทุกเพศทุกวัยที่ไม่สะดวกในการพกพายาน้ำสมุนไพรหยกเหิงอีกหนึ่งทางเลือกก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโหย่งหมิงนั่นเองค่ะส้มบอกเลยนะส้มชอบมากพอผลิตแคปซูลเมื่อไหร่เนี่ยเป็นคนแรกที่ต้องซื้อแน่นอนนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะ1กล่องแบบนี้อยู่ผ่านหน้าจอแล้วใครสนใจนะคะสำหรับราคาทั่วไปถ้าคุณไม่ได้เป็นสมาชิกกับเรากับ Joy and Coin Corporation ค่ะถ้าเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพโดยเฉพาะอย่างเช่นสมมุตินะ อย่างผลิตภัณฑ์ในการดูแลรูปร่าง 1,500 เนี่ยได้แค่ดูแลรูปร่างแล้วก็ได้ผิวนิดหน่อยแต่ว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโหย่งหมิงนอกจากจะได้สุขภาพแล้วยังช่วยในการดูแลรูปร่างก็คือว่าลดน้ำหนักได้ด้วยโอ้โหราคาทั่วไป 1,500 เท่านั้นค่ะนี่ก็ถือว่าถูกแล้วนะแต่ถ้าเป็นสมาชิกมีความพิเศษมาฝากกันค่ะเรามีราคาสุดพิเศษนั่นคือจาก 1,500 เหลือเพียงแค่ 1,250 บาทและ PV ไปสะสมอีก 425 คะแนนอีกด้วยเอาล่ะเราสมาชิกค่ะคุณสามารถสั่งซื้อได้เลยตอนนี้ผ่านทาง Application JC MCommerce ค่ะหรือถ้าสะดวกที่ JC Shop ทุกสาขาในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านรับรองว่าตอนนี้โหย่งหมิงมีขายแล้วนะคะก็รับรองว่าน่าจะถูกอกถูกใจเนาะสำหรับใครที่อยากจะดูแลตัวเองแล้วก็ได้ควบคุมดูแลรูปร่างด้วยค่ะไปซื้อกันได้เลยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะกับรายการ JC STORE และพนักงานส้มลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ